ท่อน้ำรั่วไหม หยดเดียวก็ซ่อมได้ เฟอร์นิเจอร์เสียไหม หยดเดียวก็ซ่อมได้ ของเล่นเด็กเสียไหม หยดเดียวก็ซ่อมได้ ถูกต้องแล้วมันคือกาวหยดเล็กๆ แต่สามารถยึดติดได้แข็งแรงกว่าการเชื่อมไฟฟ้า วันนี้เป็นราคาที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์หากคุณพลาดไปราคาจะกลับคืนสู่ราคาเดิมทันทีนี่คือกาวสูตรพิเศษที่กาวธรรมดาไม่สามารถเทียบได้ใช้เทคโนโลยีการแทรกซึมของโมเลกุลที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นสิ่งของที่แตกหรือเสียหายกาวนี้สามารถใช้ซ่อมแซมได้ไม่เพียงแต่เฟอร์นิเจอร์เท่านั้นแต่ยังสามารถใช้ซ่อมแซมรอยแตกใน ท่อไอเสียรถยนต์กันชนแตกและชิ้นส่วนภายในที่หล่นได้อีกด้วยไม่ว่าคุณต้องการติดวัสดุใดคุณสามารถติดให้แน่นได้กาวนี้ไม่ไหลไม่ก่อติดหรือแข็งตัวติดแน่นและให้ผลที่คาดไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นแผ่นไม้หรือรองเท้าหักกาวนี้ก็สามารถซ่อมแซมได้ง่ายสิ่งของที่แตกในบ้านก็สามารถซ่อมแซมได้ง่ายและสามารถใช้ได้ทุกเมื่อทุกที่ปลอดภัยและปลอดสารพิษไม่ทำให้วัสดุเสียหายภาษาไทยคุณอาจถามว่ากาวนี้แพงไหมฉันบอกคุณได้เลยว่ามันคุ้มค่ากว่าการซื้อใหม่ขายตรงจากโรงงานวันนี้คุณสามารถซื้อได้ห้าขวดในราคาเท่ากับมื้ออาหารหนึ่งมื้อ อาจารย์จางช่างเชื่อมที่มีประสบการณ์ ยี่สิบ ปีกล่าวว่าหลังจากใช้กาวนี้แล้วฉันไม่จำเป็นต้องใช้การเชื่อมไฟฟ้าเพื่อซ่อมแซมง่ายๆอีกต่อไปซึ่งช่วยประหยัดเวลาและความพยายามคุณหลี่แม่บ้านกล่าวว่าฉันไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมแซมอีกต่อไปฉันสามารถทำเองได้ คุณรออะไรอยู่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้ออย่างรวดเร็วเพื่อนๆอย่าพลาดเมื่อเห็นมันกาวนี้ช่วยคุณประหยัดเงินได้หลายหมื่นดอลลาร์กาวที่ผลิตโดยโรงงานของเราต้องการเพียงสองหยดก็สามารถติดเฟอร์นิเจอร์รองเท้าเซรามิกแก้วพลาสติกได้อย่างแน่นหนาและสาม ห้ารถติดวัสดุใดๆก็ได้เหมาะกับวัสดุทุกประเภทกาวนี้เป็นกาวมันกันน้ำและทนต่ออุณหภูมิสูงและต่ำหากไม่ดีเรารับประกันคืนเงินเต็มจำนวนคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อวันนี้โรงงานกำลังส่งเสริมการขายคุณสามารถซื้อขวดนี้ได้ในราคาเท่ากับมื้ออาหารหนึ่งมื้อคุณจะหาขวดนี้ไม่ได้ที่ไหนในราคานี้ถ้าคุณพลาดคุณจะหาไม่ได้อีกเลยเป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับทุกครอบครัวซื้อสองขวดและเก็บไว้ที่บ้าน